ไลฟ์สดของเราหรือเข้าหาเพื่อนการส่งกำลังใจเพื่อน บริหารค่ะอย่าให้กระทบครอบครัว ให้ เครียด ในการทำงานจุดนี้นะคะเพื่อนๆวางเวลาช่วงเช้าก็ ตื่นแต่เช้า เช้ามา ตื่นเช้าก็ทำหน้าที่ของเรา แล้วก็ หาคลิป ไว้ทุกวันสม่ำเสมอนะจ๊ะ แล้วก็งานหลักเราก็ต้องทำบริหารค่ะ แต่ละคนอาชีพต่างกันนะบริหารอย่าให้กระทบงานหลัก นะคะเพื่อนๆเวลาคนเรามันไม่ตรงกันแต่อยู่ที่การบริหารว่าเราจะยืนอยู่จุดนี้ได้แบบไหนโดยอย่างสร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไฝ ได้มีเรื่องดีๆมาเล่า เรื่องดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะไปคลิปหน้าเจอกันค่ะสบายๆสะกิดต่อม นิดๆจากยายไฝสายลุยนะคะเพื่อนๆดู ยืนพิงต้น ต้นอ่ายายไฝนั่งดูนั่งคิดแล้วว่า เรา ทุกคน ที่ทำงานจุดนี้ อืม ต้องรู้จักบริ เรา เป็นคนพื้นบ้านคือการ บริหารเวลา นะคะเพื่อนๆเราจะบริหารเวลาให้ตัวเรายังไงไม่อย่าให้กระทบงานหลัก นะคะเพื่อนๆเวลาคนเรามันไม่ตรงกันแต่อยู่ที่การบริหารว่าเราจะยืนอยู่จุดนี้ได้แบบไหนโดยทุกวันสม่ำเสมอนะจ๊ะ แล้วก็งานหลักเราก็ต้องทำบริหารค่ะ แต่ละคนอาชีพต่างกันนะบริหารเพื่อน เรื่องบางเรื่องที่เพื่อนๆมองข้ามยายไฝก็เลยมาสะกิด เขาเรียกว่ารายการสะกิดต่อม <laughs> อ้าวอย่างยายไฝนี่นะเอายายไฝเอาตัวเองเป็นตัวอย่างในการบริหารงาน เรา เป็นคนพื้นบ้านอย่าให้กระทบงานหลัก นะคะเพื่อนๆเวลาคนเรามันไม่ตรงกันแต่อยู่ที่การบริหารว่าเราจะยืนอยู่จุดนี้ได้แบบไหนโดยไฟสายลุยนะคะคลิปนี้ยายไฝก็มาสะกิดต่อมเล็กๆนะคะในการบริหารไฟสายลุยนะคะคลิปนี้ยายไฝก็มาสะกิดต่อมเล็กๆนะคะในการบริหาร เวลานะคะเพื่อนๆนะสนับสนุนยายไฝได้ โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์อย่าให้กระทบงานหลัก นะคะเพื่อนๆเวลาคนเรามันไม่ตรงกันแต่อยู่ที่การบริหารว่าเราจะยืนอยู่จุดนี้ได้แบบไหนโดยให้ได้ ตามที่เรามีแผนงานในบ้านของเรา อันดับหนึ่งก็คือชั่วโมง เช้ามา ตื่นเช้าก็ทำหน้าที่ของเรา แล้วก็หาคลิปไว้อ่านเวลานะคะเพื่อนๆนะสนับสนุนยายไฝได้ โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วย แล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์มาค่ะ ในสวนเนี่ยคือชีวิตจริงจะเป็นแบบนี้ ถ้าวันไหนงานเร่งด่วนไม่มา ยายไฝก็จะชิวๆนิดนึงนะคุยกับเพื่อนๆส่งงาน อันดับสองส่งคลิปตัวเราเอง อันดับสามตอบคอมเมนต์ อันดับสี่ก็คือการบริหารเวลานะคะเพื่อนๆ เราจะบริหารเวลาให้ตัวเรายังไงไม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ทุกคนที่ทำงานจุดนี้ อืมต้องรู้จักบริหารนี้ก็คือ ดูโฆษณาดูคลิปเพื่อนบริหารเวลานะคะเพื่อนนะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ท่องคำว่าวันเวลาไม่เคยส่งงานคุณมาร์คหรือคุณ เอ ไอ เขานะคะเพื่อนๆกำหนดวันหนึ่งเราจะได้กี่คลิปจะเอากี่คลิปทุกวันข้าวอย่างยายไฝนี่นะเอายายไฝเอาตัวเองเป็นตัวอย่างในการบริหารงานคือการบริหารเวลานะคะเพื่อนๆ เราจะบริหารเวลาให้ตัวเรายังไงไม่สบายๆสะกิดต่อมนิดๆจากยายไฝสายลุยนะคะเพื่อนๆดู ยืนพิงต้น ตรงนี้ก็คือ ดูโฆษณาดูคลิปเพื่อน สบายๆสะกิดต่อม นิดๆจากยายไฝสายลุยนะคะเพื่อนๆดู ยืนพิงต้นต้น เราเป็นคนพื้นบ้านที่ส่งงานคุณมาร์คหรือคุณ เอ ไอ เขานะคะเพื่อนๆกำหนดวันหนึ่งเราจะได้กี่คลิปจะเอากี่คลิปทุกวันที่ส่งงานคุณมาร์คหรือคุณ เอ ไอ เขานะคะเพื่อนๆกำหนดวันหนึ่งเราจะได้กี่คลิปจะเอากี่คลิปทุกวันอ่านเวลานะคะเพื่อนๆนะสนับสนุนยายไฝได้โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วย แล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์ เราเป็นคนพื้นบ้านไลฟ์สดของเราหรือเข้าหาเพื่อนการส่งกำลังใจเพื่อน บริหารค่ะอย่าให้กระทบครอบครัว เช้ามา ตื่นเช้าก็ทำหน้าที่ของเรา แล้วก็ หาคลิป ไว้ข้าวอย่างยายไฝนี่นะเอายายไฝเอาตัวเองเป็นตัวอย่างในการบริหารงาน อ่ายายไฝนั่งดูนั่งคิดแล้วว่า เราไม่ เครียด ในการทำงานจุดนี้นะคะเพื่อนๆวางเวลาช่วงเช้าก็ ตื่นแต่เช้าให้ได้ ตามที่เรามีแผนงานในบ้านของเรา อันดับหนึ่งก็คือชั่วโมงอ่าให้ไฟนั่งดูนั่งคิดแล้วว่า เราส่งงาน อันดับสองส่งคลิปตัวเราเอง อันดับสามตอบคอมเมนต์อันดับสี่ก็ ส่งงาน อันดับสองส่งคลิปตัวเราเอง อันดับสามตอบคอมเมนต์อันดับสี่ก็ เพื่อน เรื่องบางเรื่องที่เพื่อนๆมองข้ามยายไฝก็เลยมาสะกิด เขาเรียกว่ารายการสะกิดต่อม <laughs> ข้าวอย่างยายไฝนี่นะเอายายไฝเอาตัวเองเป็นตัวอย่างในการบริหารงานบริหาร เวลานะคะเพื่อนนะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ท่องคำว่า วันเวลาไม่แบบนี้ ทำมาหากิน อาชีพต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันสบายๆสะกิดต่อม นิดๆจากยายไฝสายลุยนะคะเพื่อนดู ยืนพิงต้น ต้นหาร เวลานะคะเพื่อนนะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ท่องคำว่า วันเวลาไม่เคยคอยใครนะคะเพื่อนแต่ ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดคือ ยี่สิบสี่หาร เวลานะคะเพื่อนนะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ท่องคำว่า วันเวลาไม่ขันให้ได้ ตามที่เรามีแผนงานในบ้านของเรา อันดับหนึ่งก็คือชั่วโมง เวลานะคะเพื่อนๆนะสนับสนุนยายไฝได้ โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์แบบนี้ ทำมาหากิน อาชีพต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอ่าน เวลานะคะเพื่อนๆนะสนับสนุนยายไฝได้ โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์ส่ง งานคุณมาร์คหรือคุณ เอ ไอ เขา นะคะเพื่อนๆกำหนดวันหนึ่งเราจะได้กี่คลิปจะเอากี่คลิปทุกวันเพื่อน เรื่องบางเรื่องที่เพื่อนๆมองข้ามยายไฝก็เลยมาสะกิด เขาเรียกว่ารายการสะกิดต่อม <laughs> อ่าน เวลานะคะเพื่อนๆนะสนับสนุนยายไฝได้ โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์อ่ายายไฝนั่งดูนั่งคิดแล้วว่า เราหาร เวลานะคะเพื่อนๆนะ เวลาเป็นสิ่งสำคัญ ท่องคำว่า วันเวลาไม่เคลื่อน เรื่องบางเรื่องที่เพื่อนๆมองข้ามยายไฝก็เลยมาสะกิด เขาเรียกว่ารายการสะกิดต่อม <laughs>